ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ กับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานได้ยกออกไปตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมย้ายไปอยู่ในเรือนการเงิน ดาวกัมมะไปเป็นกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนการเงินเองก็ไปเป็นปทุมเกณฑ์ มีโอกาสที่จะมีเงินพิส่งพิเศษอะไรเข้ามานะครับหรือไอดวงไอเดียอะไรก็ตามของชาวลัคนาราศีพิจิก ที่คิดไว้อยากจะทำก็น่าจะหยิบยกเอามาทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ในสัปดาห์หน้าฉะนั้นอะไรที่อยู่ในความคิดมีความปรารถนาอยากจะทำดูโอกาสลู่ทางต่างๆไว้แล้วก็น่าจะหยิบยกเอามาทำให้มันเกิดความสำเร็จขึ้นได้นี่ก็คือชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ถึงกระนั้นเองนะครับในสัปดาห์หน้าวันพฤหัสเป็นวันที่ไม่ดีของชาวพิจิก ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายการขับรถขับราสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก วันจันทร์และวันอังคารเป็นวันที่จะต้องดีลงานอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับทางไกลหรือต่างประเทศค่อนข้างที่จะมาก นะครับวันพุธก็ happy ขึ้นก็จะมีวันพฤหัสที่ไม่ค่อยดีนักพอมาศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันก็จะ happy ดีตลอดนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วโดยเฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณจะมีความ happy แล้วก็สบายใจทีเดียวหลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปที่คุณนั้นต้องการหรือปรารถนาที่อยากจะให้มันเป็นนะครับ เรื่องของของการเงินการทองก็ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถ control เรื่องของรายจ่ายได้ดียิ่งขึ้นกว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณจะ control รายจ่ายได้มากขึ้นหรือหรือว่าคล้ายๆกับว่าคุณมีช่องทางอะไรบางอย่างที่จะ make money หรือว่าหารายได้พิเศษให้กับตัวของคุณเองนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับยังเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันแล้วก็มองข้ามไอ้สิ่งที่ทำให้จุกจิกหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆพยายามอย่าเอามาเป็นเรื่องจุกจิกใจส่วนคนที่กำลังคบหากันเอาว่าคนโสดหรือคนที่กำลังจะเริ่มคบหากัน ขอให้ดูให้ดีนิดนึงนะครับอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งให้ดูเหตุผล อย่าไปคบใครเพราะความเหงาหรือคบไว้เพื่อ ให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเออมีใครอยู่ข้างๆถ้าจะเอาแค่นั้นนะอย่าไปคบครับดูให้ดีเพราะว่าเงื่อนไขมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไอ้คนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าที่เราเห็นว่ามันดีหรือเห็นว่าเออมันแฮปปี้จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ดีนักแต่เราพยายามมองข้ามไปเพราะว่าเราอยากจะมีใครไว้ข้างๆหรือเพราะความเหงานั่นเองนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะติงชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล